สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว Camping Talk ทุกท่านนะครับผมตอนนี้ผมกำลังอยู่ที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับ อู้วันนี้อุณหภูมิดีมากเลยนะอุณหภูมิณตอนนี้หกโมงยี่สิบเก้านาทีนี่อุณหภูมิอยู่ที่ยี่สิบ อ่ะ สิบห้าองศาแล้วนะโอ้หนาวมากนะวันนี้ มาช่วงเวลานี้อากาศหนาวจริงๆนะครับวันนี้มาดูกันว่าผมเตรียมอุปกรณ์อะไรมาบ้าง เสาไฟนี่ถือว่าจัดว่าสุดนะ แต่นี้ใช้เป็นระบบแบบเสาไฟแบบ แอล อี ดี นะเสียบไฟในรถเลยเพราะว่าแบตเตอรี่ลิเธียมมันเหลือเฟือนะครับ ถังน้ำนะเออเต็นท์ห้องน้ำ อุณหภูมิสิบห้าองศานี่ยังไงมันต้องมีนะ ไม่มีไม่ได้นะเพราะว่าผมเอาอะไร ผมกำลังต้มน้ำอาบอยู่นี่ไงโอ้โหโคตรได้เลย นี่ไงนะ งวดนี้เอาถังไอ้นี่มาเลยเว้ยถังแก๊สปิกนิกสี่กิโลเลยเพราะว่าผมมานอนที่นี่อยู่สามวันนะสามวันนะครับ สามคืนสี่วันนะเพราะฉะนั้น ถ้าจะอาบน้ำทุกวันก็มีความจำเป็นที่จะต้องต้มน้ำใช้แก๊สนะนี่ผมมีกาสองตัวนะ เออแต่กาบันใบเล็กเป็นนิดหนึ่งนะเพราะฉะนั้นถังน้ำหนึ่งถังยี่สิบลิตรต้มประมาณสักสี่กาอุ่นพอดีครับ อ่ะตอนนี้น้ำเดือดละเดี๋ยวเราเอาไปผสมกันข้างในกันดีกว่า มาละนะเต็นท์ห้องน้ำโอ้มาแล้ววันนี้เอาฝักบัวตัวใหม่มาด้วย เห็นฝักบัวไหมโอ้โหโคตรได้เลยเป็นแบบ ใส่ถ่านนะแล้วก็ มีแบตในตัวเดี๋ยวนี้ง่ายนะเออ ค่อยๆหาสูตรไปอ่ะตอนนี้เราก็เทผสมลงไปหน่อยหนึ่ง นะครับ ผสมลงไปใช้สูตรง่ายๆนะครับ ไอ้ตัวนี้เคยรีวิวไว้แล้วนะเนี่ย ที่มันเป็นอ่าที่อาบน้ำนะมีแบตเตอรี่ในตัวโคตรสะดวกเลยนะครับน้ำก็แรงด้วย ผสมลงไป โอ้ได้อยู่นะ โคตรได้เลย แต่ว่าตัวนี้มันจะเปลืองน้ำหน่อยหนึ่งนะ จะเปลืองน้ำหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าน้ำมันแรงนะ พอบอกผมเมื่อกี้จากเต็มถังอาบไป เกือบครึ่งถังแล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าผมอาบอีกเนี่ย มันก็จะประมาณเกือบ น่าจะประมาณเกือบหมดถังแล้วเนาะ ค่อนข้างเปลืองน้ำนิดนึงนะอืม เล่นมาใหม่ <laughs> ไปเจอที่แมงป่องนะครับนี่ไง เป็นวิทยุโคตรน่ารักเลยนะ เออมันฟัง เอฟ เอ็ม ได้ด้วยเว้ยนี่ไง แต่ว่าที่นี่มันไม่มีคลื่นสัญญาณเว้ย เนี่ย ผมพยายาม search หาคลื่นแล้วเป็นแบบแนวสไตล์แบบ retro vintage ตัวนี้เป็นเหล็กเลยนะเออ ซื้อที่แมงป่องมีขายนะฟังบลูทูธได้มี input ได้แล้วก็ฟังวิทยุได้ไอผมชอบตรงที่ปรับว่ะ ที่ปรับแม่งโคตรน่ารักเลยดูดิเห็นนะ เออแม่งทรงแบบย้อนยุคเสียงดีอยู่นะเสียงดีเกินตัว นะครับแต่ไม่อาจจะ อย่างนี้ได้นะ ไม่อาจจะ ออกสื่อได้นะ เดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์นะครับ เพลงติดลิขสิทธิ์จำเป็นที่จะต้องใช้อะไร นี่ไง ใช้เสียงสวดมนต์
สักเคกาเมจะรูเปคิริสิขรตเตจันตลิเค
โอ้เสียงคลาสสิกสุดยอดเลย ตัวเล็กนี่เสียงดีเกินเลยนะเนี่ย
ทีเประเทจะคาเมตรุวนกหะเน
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเนี่ย ทุ่มหนึ่งอะที่ดูแล้วกัน อุณหภูมิอยู่ที่ สิบสี่จุดหก องศาอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว โหแม่งหนาวมากนะ โชคดีที่ผมบอกอะนะว่า เอาไอ้นี่มา เอาห้องน้ำส่วนตัวมา พร้อมกับพกน้ำมานะ แล้วก็วิธีการที่ผมบอกก็คือง่ายๆก็คือต้มน้ำนะ อาบเอา ฝักบัวรุ่นใหม่นี่ดีนะ ที่ผมเพิ่งได้มานะ อาบดี แล้วก็มีแบตเตอรี่ในตัว มันง่ายนะ มันพร้อมอยู่แล้วนะครับ มีหน้าที่แค่แบบว่าเอาสายจุ่มลงไปในถังเสร็จปุ๊บก็กดอาบได้เลยนะ รีวิวไว้แล้วนะ แต่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ซื้อที่ Lazada มีขาย ก็ใช้งานได้ดีจริงๆนะ เออสำหรับคนที่แบบ เอ้ยพี่ผมแม่ง มาแคมป์เจออากาศแบบนี้เนี่ยนะ มีน้ำอุ่นอาบก็ยังดีนะครับ แต่บางคนก็ซักแห้งใช่ไหมเออ ก็แล้วแต่ แต่ถ้ามันมีอยู่หลายๆวันมันก็จำเป็นต้องอาบด้วยป่ะ เออ นั่นแหละครับ สิบสี่จุดหก องศานี่ เจอน้ำขนาดนี้เข้าไปนี่ โอ้ บางคนนี่สะดุ้งเลยนะ บางคนนี่ไม่แข็งแรงมากเนี่ย อาบน้ำแบบนี้เข้าไปนี่ เย็นๆแบบนี้มี มีอะไรนะ มีช็อกนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังด้วยนะครับสำหรับการมาสายแคมป์นะ บางคนบอก เออ ซูซ่า ซูซ่า ปรากฏว่าอาบน้ำเย็นไปปุ๊บเป็นไง ช็อกนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูสภาพร่างกายด้วยนะครับ อย่าดูเบาเรื่องนี้นะ เพราะว่ามีหลายคนที่แบบเป็นข่าวนะ อาบน้ำเย็นแล้วช็อกก็มีเยอะนะครับ นั่งกินเงาะกระป๋องโคตรได้เลยนะ บรรยากาศนะครับ ก็มาลานกลางเต็นท์น้ำหนาวนะ ปกติผมจะมาเนี่ย ถ้าไม่ใช่ช่วงเทศกาลนี่ ลานกลางเต็นท์คนไม่ค่อยเยอะนะ ประมาณสัก เต็มที่ไม่เกินสิบหลังนะ แต่วันนี้มาช่วงเทศกาลนะครับ หยุดยาว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เนี่ยนะ คนค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ก็ถือว่าไม่แน่นนะ ถ้าเทียบกับลานกลางเต็นท์ที่อื่นๆนะ ผมว่าน้ำหนาวนี่ถือว่ามันเป็นเหมือนกับเป็น สถานที่ที่มันเป็นเหมือนแบบไม่ใช่จุดหมายปลายทางนะ เป็นจุดแวะแวะพักมากกว่านะ ก่อนที่จะไปที่อื่นต่อนะ หรือแม้แต่แบบช่วงระหว่างแบบ แวะพักก่อนจะกลับบ้านอะไรเงี้ย ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะ เพราะว่า ภายในมันก็เป็นแค่ลานกลางเต็นท์วิวเวิลด์อะไรมันก็ไม่มีนะ เพราะฉะนั้นก็หลายคนก็เลยอาจจะบอกว่า เอ้ย ไม่ไปที่อื่นดีกว่าอะไรเงี้ยนะ เพราะไหนๆได้หยุดแล้วใช่ไหม ส่วนผมไม่ใช่นะ มองกลับกันผมชอบคนแบบไม่เยอะมาก นี่ขนาดช่วงเทศกาลว่าหยุดยาวนี่ยังหลวมๆนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะรีวิวให้ดูแล้วกันว่าคนมากคนน้อยแค่ไหนในลานนะ ลานที่ผมอยู่ลานในนะถือว่าไม่ คนไม่เยอะนะ เออ คนไม่เยอะถือว่าโอเคหลวมๆแล้วก็ เงียบสงบดีนะ เยี่ยมเลยนะครับ โอเคครับ ไฟนี่ชอบมากเลยนะกูเป็นอะไรที่แจ๋วโคตรเลยนะ เสียบกับที่จุดบุหรี่ในรถนะ มีรีโมทให้นะครับ เนี่ย โอ้โห นี่ดูดิ นี่ความสว่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ กดรีโมทเอาเลย โอ้โห แม่งสว่างตาแตกนะ ลดได้ ห้าสิบ ยี่สิบห้า ผสมเป็นสีเหลืองได้อ๋อโคตรได้เลยนะ โคตรดีเลยนะ อย่างนี้ก็ถือว่าผมแม่งไม่ต้องซื้อโคมฟงโคมไฟละ นะ ดวงเดียวนี่เอาอยู่เลยนะ นี่เราผสมสีได้ไหมขาวเหลือง นะ หรือว่าก็จะผสมให้มันออกแบบ เนี่ยปรับเห็นไหมเออนี่ออกขาว นี่ปรับกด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 ออกเหลืองเห็นไหมแจ๋วโคตรนะลดให้มันสว่างน้อยลงนะ สว่างมากได้ มีหลาย step มากนะ ละเอียดพอสมควรเลยตัวนี้นะ แจ๋วโคตรนะ เคยรีวิวไว้แล้วนะครับตัวนี้ ไฟแบบเป็นไฟสนามนะโอ้เซ็ต ให้ความบันเทิงของผมนี่ไง มีแท็บเล็ตรุ่นเก่าๆอันหนึ่งนะ พร้อมกับลำโพงเนี่ยโอ้แม่งพอได้อยู่นะเนี่ย นั่งชิวๆดู ที่อุณหภูมิเท่าไหร่วะนี่ สิบสี่จุดสาม องศานั่งดู Netflix ขอให้มีอินเทอร์เน็ตก็พอครับผม feeling โคตรได้เลยนะเออ ต้มชานั่งดูทีวีกับผบ feel ได้อยู่นะเนี่ย วันนี้บรรยากาศดีมากครับที่อุทยานแห่งชาติ น้ำหนาวนะโอ้ บรรยากาศได้เลย คนก็เสียงไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับ นั่งชิลไป มีขนมขนมนี่ ตูมตามใครรู้จักบ้างตูมตาม ของอร่อย เอาหมวกมาใส่เดี๋ยวไอ้นี่น้ำค้างลงเออ อากาศหนาวๆแบบนี้นี่จิบชาช่วยได้เยอะนะ ควันขึ้นฉุยเลย โอ้โหควัน โอ้โห โคตรได้เลย ได้ชาร้อนๆหน่อยโอ้ช่วยร่างกายให้อบอุ่นได้เยอะเลยครับ ขออนุญาตดู Netflix ต่อแล้วครับ ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในรถแล้วครับไม่ไหวนะ อุณหภูมิตอนนี้เท่าไหร่ สิบสามจุดหก องศานะนี่เพิ่งสองทุ่มนะเช้าเช้านี่เลขตัวเดียวแน่เลยผมว่านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เลยต้องงัดไอ้นี่มาใช้ครับฮีตเตอร์นะ <laughs> เฮ้ย ฮีตเตอร์จีนนะ น่าจะช่วยได้นะครับเสียบปลั๊ก แจ๋วโอเคติดละ เป็นแฟนเสร็จแล้วเราก็มาฮีตเตอร์นี่ โอ้ อุ่น ใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งน่าจะทำให้อุณหภูมิภายในรถมัน เขาเรียกว่านะอุณหภูมิภายในรถมันอุ่นขึ้นอีกนิดนึงก็ยังดีนะเพราะว่านอน ที่อุณหภูมิสิบสามกว่าองศานี่คือสู้ไม่ไหวครับผมโอเคครับ บรรยากาศยามเช้าวันนี้ครับผม เก้าจุดห้า องศาโหแม่งโคตรหนาวเลย หมอกกำลังลงจางๆนะ แต่ว่าในรถที่ผมนอนประมาณสิบเจ็ดนะอืม ก็อุ่นกว่าเยอะเลยนะ โอ้ เก้าจุดห้า ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ยความชื้นเจ็ดสิบสาม น้ำค้างนี่แน่นเลยนะ นะ แน่นเลยน้ำค้าง เป็นหยดเป็นหยดเลยไฟชีสดูดิคอนเดนซ์ โอ้ยล้างหน้าเมื่อกี้นี่เหมือนเอาน้ำเย็นจากตู้เย็นมาล้างหน้าเลยนะ สุดยอดเลยหายใจออกมานี่เป็นควันเลยนะเนี่ยก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะ ให้ดูแล้วกันรอบๆประมาณนี้ครับ เนี่ยครับผม หมอกค่อนข้างเยอะนะ ชื้นจริงๆนะเมื่อคืนเนี้ยอุณหภูมิแบบความชื้นสัมผัสค่อนข้างสูงนะ คนก็หนาแน่นครับวันนี้แต่ก็ไม่ถือว่าแน่นแบบแน่นแบบแน่นเอียดนะถ้าเป็นที่อื่นผมว่าน่าจะแน่นแบบแน่นสุดๆนะ แต่ที่นี่แบบก็ยังแบบคนเยอะแต่ก็ยังแบบหลวมๆนะนี่ไงที่ผมบอกว่าน้ำมันเยอะจริงๆนี่ แต่นอนในรถไม่ต้องพูดถึงนะครับอุ่นนะอุ่นมากนะอุ่นจริงๆ อากาศเช้านี้ครับ โอ้โคตรหนาวเลย โอ้ไฟชีลัสตาผมแม่ง condense อย่างแรงนะหยดเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยดูดิ เลยต้องหาวิธีกันนะดูดิ หนักมากนะ โอ้แม่งมันไม่ไม่รู้มันมันไม่น่าจะซึมนะแต่ว่ามันคงจะแบบอากาศมันคงจะชื้นมากอะ หยดแมะหยดแมะเลยนะ งานมาเลยครับผมนะก็เดี๋ยวตั้งเอาไว้ก่อนให้มันหยดให้มันหมดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลางคืนนะ โอ้อากาศนี่สุดยอดจริงๆวันนี้ ไงเห็นฝนตกนะ หยดแมะหยดแมะอยู่เนี่ย ใต้ไฟชีตก็มีฝนได้นะครับ <laughs> โคตรฟิลเลย นะเออปล่อยให้มันหยดไปก่อนนะ กาง flysheet มันใหญ่มากเนี่ยเห็นไหม พอมันใหญ่มากแล้วมันกางไงก็กางไม่ตึงนะ ตกท้องช้างอยู่ดีนะครับถ้ากางแบบ ให้มุมมันสูงเท่ากันนะเพราะฉะนั้นถ้าถ้าจะกางให้มันแบบไม่ตกท้องช้างมันต้องกางแบบแบ่งครึ่งนะเออ กางแบบแบ่งครึ่งอันนี้ผมพยายามแบบดึงละ เห็นนะเออ ก็ต้องหาวิธีดึงเอานะอืม ให้มันไม่ตกท้องช้างดึงอย่างตึงนะนะ ก็ได้แค่นี้แหละครับ กดลงตรงกลางเออถ้าอย่างนี้โอเคนะก็เอาเชือกมาดึง น้ำแม่งก็แบบมันไม่ซึมนะแต่ว่ามันเป็น condense โอ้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 หลุดหลุดหลุด โอ้ดูดิอากาศหนาวไม่หนาวอ่ะเราเจอน้ำแข็งยอดหญ้าเลยครับผมสุดยอดมากเลยครับ หนาวจริงๆครับที่น้ำหนาวเนี่ยโอ้โหโคตรได้ feel เลย นู่นบรรยากาศเป็นไง จุดฟืนจุดไฟเนี่ยโอ้ feel แม่งมาเต็มอากาศหนาวแบบนี้แหละครับ โคตรได้เลยครับผม หนาวจริงๆดูจากควันเนี่ยโห ควันร้อนๆเทลงไปนี่ น้ำร้อนๆเทลงไปควันฉุยเลย โคตรได้เลยครับผมบรรยากาศดีมากครับเช้านี้ แสงกำลังออกครับแสงพระอาทิตย์ ลำไร ตอนนี้ต้องการแสงมากเลยครับเพราะว่าแสงจะให้ทำให้เราได้อบอุ่นนะ น่าจะประมาณสักสิบนาทีนะแสงจะเริ่มแรงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมต้องปีนขึ้นไปหลังรถไปเช็ดไอ้นี่ละ เช็ดแผงโซลาร์เซลล์เพราะมันเปียกน้ำนะมันจะได้รับแสงได้ดีๆนะครับ แล้วก็จะได้ชาร์จแบตต่อนะโอ้บรรยากาศดีมากครับน้ำหนาว ถ้าใครชอบแบบความเงียบสงบแล้วชอบแบบบรรยากาศแบบ ไม่ต้องการวิวการอะไรเลยนะ ขอแค่มีลานกางเต็นท์กับบรรยากาศดีๆนี่เอ้ยน้ำหนาวนี่โอเคครับ ได้บัลลังก์เลยบันไดหลังมาใหม่นะ เป็นของ rare item นะเออติดตรงรุ่นรถตู้นะของแต่งยุคเก้าสิบนะเออ เพิ่งได้มานะครับ จริงๆติดแล็กมาเกือบสองปีแล้วแต่ว่ายังหาบันไดท้ายแบบที่ถูกใจไม่ได้นะครับ ที่มีมันจะเป็นแบบเจาะกับตัวประตูรถนะผมก็เลยไม่เอานะ ทีนี้วันนั้นเล่นเน็ตอยู่ดีๆแล้วไปกดติดตามเพจรถตู้นะ ที่เป็นขายร้านในเชียงกงที่เขาขายอุปกรณ์รถตู้อะ ปรากฏเขามีไอ้ตัวบันไดตัวนี้เป็นอลูมิเนียมติดมานะโอ้โหแม่งเห็นแล้วจัดเลยนะ ไม่ต้องเจาะด้วยของญี่ปุ่นนะครับสภาพก็ อย่างที่เห็นนะครับ กระดำกระด่างบ้าง ไม่ซีเรียสนะ แต่ว่าได้ของแท้ก็ถือว่าโอเคแหละครับนะ เราจะปีนขึ้นไปบน rack ซะหน่อยนะ ไปเช็ดโซลาร์เซลล์หน่อยดิ แป๊บเดียวขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วครับ โคตรได้ feel เลยนะ เดี๋ยวต้องมา ดี ไอ วาย ข้างบนนะ เดี๋ยวจะเอาไม้มาตี เป็นระแนงเอาไว้สำหรับเวลาเผื่อบางทีขึ้นมานั่งเล่นข้างบนบ้างนะครับ ขึ้นมาดูบนหลังคาหน่อยเป็นไงนะ เห็นไหม เดี๋ยวอย่างที่ผมบอกแหละผมต้องเนี่ย พอมีบันไดปีนขึ้นมาแล้วมันง่ายแล้วคราวนี้ เดี๋ยวต้องเอาไม้มาทำเป็น rack นะ ปะปูนะครับ เวลานี้ก็สามารถที่จะขึ้นมานั่งเล่นชมบรรยากาศบน rack หลังคาได้เห็นไหม เราก็จะมองเห็นวิวมุมสูงนะ เออ ที่สำคัญคือมาเช็ดนี่ไง ทำความสะอาดหน่อย แผงโซลาร์เซลล์ ต้อนรับไอ้นี่เว้ย ต้อนรับแสงแดดยามเช้านี่ไงกำลังมานะ จะได้ชาร์จแบตนะครับ เราใช้พลังงานเยอะเราก็ต้องเติมเข้าไปบ้างนะ ไม่เติมเลยเดี๋ยวงานเข้านะครับ อ่ะโอเค ขออนุญาตเช็ดแผงโซลาร์เซลล์ก่อน แจ๋วโคตรนะ โอ้พื้นที่เป็นไง มีพื้นที่อยู่บนนี้อีกประมาณสัก เมตรห้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบทำอะไรได้บ้าง โอ้อีกเหลือเฟือเลยนะ ขึ้นมานั่ง drip กาแฟตอนเช้าก็ได้นะครับ โคตร feel เลยนะ เออ ก็ก่อนที่เราจะไปนะครับ ในเรื่องของ part ต่อไปผมว่าต้องมีคำถามแน่เลยว่าเฮ้ยพี่แม่งขึ้นไปนั่งอยู่บน rack หลังคา มันจะแข็งแรงแค่ไหนวะ นะครับ ผมก็เลยไปหาข้อมูลจากรูปนะครับ ต่างประเทศมานะ ให้เพื่อนๆได้รับชมว่า บ้านเราอ่ะ มันอาจจะยังไม่เคยเห็นลักษณะการขนบน rack หลังคาแบบนี้นะ บางทีอาจจะนึกว่าเอ้ยรถตู้มันเปราะบางเหลือเกินนะขนของไม่ได้หรอกสู้ปิกอัพไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่ามันเป็นความคิดที่ผิดนะเออคิดที่ผิดนะครับ ผมก็เลยไปเสาะหารูปข้อมูลมาจากต่างประเทศดูนะครับ แล้วทำให้รู้ว่า นะครับว่าเออแม่ง แค่รางน้ำของรถตู้นี่ถ้าวางขาดีๆนี่ผมว่ารับน้ำหนักได้ไม่ต่ำกว่าสอง สาม สอง สามร้อยโลสบายๆนะครับ แล้วก็ดูรถตู้ของต่างประเทศเวลาเขาขนก็ขนกันขนาดนี้นะครับ จะเห็นบางคันที่เป็น Commuter นี่ ขึ้นไปนั่งวางขาคาน rack สี่คานเนี่ยนะ แล้วก็คนขึ้นไปนั่งเป็นสิบคน มันก็ยังแข็งแรงใช้งานได้ปกตินะครับ คือเราไม่รู้เราไม่ผิดนะเออแต่ว่าเราหาข้อมูลมาสนับสนุนว่ามันแข็งแรงนะครับ ผมว่าคนที่เห็นนะครับ ประมาณนี้น่าจะสบายใจแล้วนะว่า รถตู้มันก็ไม่ได้เปราะบางอะไรขนาดนั้นนะครับ แข็งแรงนะครับ วางคานดีๆ ผมว่าไปได้ครับผม โอเค ไม่ปล่อยผ่านก็เลยเอาภาพมาให้ชมกันครับ ประมาณนี้ครับ อะไรดีกว่ามาการมานั่งตากแดดยามเช้านะ เออแม่ง หนาวๆแบบนี้นี่ตากแดดนี่อุ่นเลยนะครับ พลาดอย่างหนึ่งนะ ไม่ได้เอาเตาอันนี้มาโกโก้มานะ ถ้าเอาเตาโกโก้มานะกลางคืนนั่งผิงไฟชิลเลย ผมถามผบแล้วนะ เอามาดีไหมนะผบบอกไม่ต้องเอามาหรอกมันเหม็นนะเหม็นควัน แต่กลายเป็นว่าพอมาถึงที่นี่ปั๊บเอ้ยพวกเศษกิ่งไม้ที่อยู่ตามอุทยานตรงที่ผมนั่งเนี่ยโคตรเยอะเลยนะ พอผมเห็นปุ๊บนึกเสียดายทันทีเลยว่าโอ้ลุงนี้ติดมาดีกว่านะเดี๋ยวคราวหน้านะ คราวหน้าถ้ามาไม่พลาดนะ ไม่พลาดแน่นอน
ยนกับดิฉันวัชรินทร์เศรษฐกุดันค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องพิษสงของโรคโควิด สิบเก้า ที่เกิดจากเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นะคะ คุณผู้ฟังคงจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงตอนนี้เนี่ยค่ะ ทุกคนยังคงต้องระมัดระวังนะคะ กับการป้องกัน การแพร่เชื้อการรับเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ และเราทุกคนเนี่ยก็ต้องใช้ชีวิตกันแบบ New Normal นะคะ ก็คือมีฐานวิถีชีวิตใหม่ค่ะ ต้องเอ่อใส่หน้ากากอนามัยอยู่ตลอดเวลาที่อยู่ในที่สาธารณะนะคะ แล้วก็ควรที่จะต้องล้างมืออยู่เป็นประจำอย่างที่รายการนี้เคยเล่าให้ฟังอยู่แล้วนะคะ ว่าองค์การอนามัยโลกเนี่ยแนะนำเลยค่ะว่าให้ทุกคนเนี่ยล้างมือทุกวันวันละอย่างน้อยๆแปดครั้งและต่อครั้งใช้เวลาไม่ เอ่อควรจะอยู่สักประมาณ สามสิบ วินาทีก็คือเอ่อร้องเพลง Happy Birthday สองรอบจบนั่นแหละค่ะ ก็จะเอ่อฆ่าเชื้อโรคที่อยู่ในมือเราได้ที่ติดมากับมือเราได้นะคะ ทุกครั้งก่อนที่จะรับประทานอาหารก็ควรจะต้องล้างมือด้วย อันนี้เนี่ย
โอ้วันนี้ตอนเที่ยงรีบกินเลยครับผมนะ กินหมู ควันฉุย กินจริงๆถ้ากินเย็นจะชิลกว่านี้นะ แต่ไม่เป็นไร ผมเตรียมมากิโลนึงนะ เรากินได้หลายมื้อนะครับ อร่อยสุดยอด มีผักแล้วก็มีข้าว ห่อใบบัว feeling ได้นะ feeling มาเต็มครับ โอเคครับ ขออนุญาตรับประทานก่อนครับ มื้อเที่ยงของวันนี้ เราก็มานั่งดูซีรีส์เกาหลีกันนะครับผม มันในนี่นะ มันสว่างมากเลย ก็เลยต้องเอากล่องนะมาวางเอนนะ ใส่โคตรได้เลย <laughs> feeling มาได้เลยนะ บรรยากาศก็ตัวนี้อุ่นขึ้นนิดนึงนะครับ หลังจากที่เมื่อคืนหนาวเหน็บนะ การที่เรามีพลังงานสำรองมาใช้เนี่ยนะ มันทำให้เราแบบว่าสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ ผมนี่มีแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยนะหนึ่งร้อยแปดสิบแอมป์นะครับ ก็ใช้ทุกอย่างเลยนะ ชาร์จมือถือนะครับ ใช้แสงสว่างนะ ชาร์จอะไรอีกอะชาร์จที่อาบน้ำอย่างนี้นี่ นี่กำลังชาร์จอยู่วันนี้แดดดีนะ เออ ตัวนี้เป็นฝักบัวอาบน้ำนะครับ แสงสว่างทุกอย่างเลยนะ เนี่ย อย่างเงี้ยดูดิ นี่ก็เสาไฟที่ที่ชาร์จเนี่ยครับ ส่วนหนึ่งเราก็มีทุกอย่างนะ ใช้อุปกรณ์เกี่ยวกับไฟฟ้าเนี่ยนะ ครบมีชาร์จมีอะไรเรียบร้อยนะครับ นอกจากมีสำรอง หนึ่งร้อยแปดสิบ แอมป์แล้วไม่พอนะครับ ระหว่างวันยังมีชาร์จอีกนะ ด้วย อะไร ชาร์จด้วย ตัวที่เป็นโซลาร์เซลล์อีก หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์ มาดูกันว่าตอนนี้ชาร์จได้กี่แอมป์ครับ ตั้งแต่มาใช้ตู้เย็นนะ ตอนนี้ได้ แดดเข้าอยู่ที่ สามจุดแปด แอมป์นะ ใช้เป็นอ่า M ตัว charger เป็น เอ็ม พี พี ที นะครับ แสงไฟก็ขยับขึ้นมาเป็น booster ได้ สี่จุดสี่ แอมป์นะ มันก็จะขยับเห็นไหม มันก็จะ สามจุดเจ็ด แล้วแต่ความเข้มความอ่อนของแดดนะ นี่ก็ใช้เป็นตู้เย็นนะ เพราะฉะนั้นผมดูแล้วถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย ผมจอดอยู่นิ่งๆเนี่ย ไม่ไปไหนเนี่ยนะ ใช้ตู้เย็นใช้แสงสว่างใช้พวกพลังงานพวกนี้นะครับ เป็นแบบนี้แล้วผมคิดว่าผมน่าจะอยู่ได้เป็นอาทิตย์นะ อาทิตย์กว่าด้วยซ้ำนะครับ เพราะจากที่เคยลอง test กับตู้เย็นนะ ตู้เย็นตัวเนี้ยนะ เปิดทิ้งไว้นะ ไม่ได้ชาร์จแบตไม่ได้โดนแสงโซลาร์เซลล์เลยเนี่ย ได้ห้าวันเต็มๆนะ เออ นะครับ ถ้าอย่างนี้มีโซลาร์เซลล์ด้วยนะ ชาร์จไปนะ ช่วงที่แดดออกแบบนี้นะ ก็ ผมว่าประมาณเกินอาทิตย์อะนะ เพราะฉะนั้นเรื่องพลังงานนี่ตัดปัญหาไปเลยนะ ตั้งแต่มามีแบตเตอรี่ลิเธียมแล้วมาทำ พลังงานไว้ในรถเนี่ยนะ ไม่เคยมีปัญหาเรื่อง พลังงานขาดเลยนะ โอ้ มีแต่เหลือใช้ตลอดนะครับ ก็สะดวกดีเลยนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้นะ นี่ไงแดดแรงวะ แดดค่อนข้างแรงนะ นี่ แผงโซล่าอยู่นี่ หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์นะ ได้ประมาณแค่ ถ้าแดดแรงๆอย่างเงี้ย peak ๆก็อย่างมากก็แค่ ห้าหก แอมป์นะ ห้าหก แอมป์ ก็เดี๋ยวอนาคตยังมีพื้นที่เหลือ เดี๋ยวผมจะขยับไซส์นะ ให้มันเต็มหลังคาเลย คาดว่าน่าจะประมาณสักสองร้อยนะ สองร้อย แอมป์ ถ้าใส่สักสองร้อยหรือสองร้อยกว่าได้ดีจะแจ๋วมากเลยนะครับ มันก็จะทำให้เราแบบว่ามีพลังงานเหลือเฟือนะ จากได้ชั่วโมงละ สิบไอ้ห้าแอมป์ก็จะเป็นชั่วโมงละสิบอะไรเงี้ยสิบกว่าแอมป์นะ เดี๋ยวดูก่อนสักสองร้อยห้าสิบเดี๋ยวดูดูแผงก่อน ก็จะทำให้ผมแม่งอยู่ได้ยาวขึ้นนะ ยิ่งหน้าหนาวอย่างนี้จอดรถตากแดดนี่ไม่ร้อนเลยนะครับ มาแบบนี้นี่อยู่ยาวแบบนี้นะ โอ้ย สามวันเอ่อสี่วันสี่วันสามคืนโคตรมีความสุขเลย มาแบบนี้นี่โอ้โหคุ้มเลยนะ อยู่แบบยาวๆอุปกรณ์ครบนะ มี เหมือนมีห้องนอนนะ ห้องนอนห้องนั่งเล่นนะครับ มีห้องน้ำนี่ ไว้อาบน้ำ ห้องน้ำนี่สำหรับผมจริงๆ ถามว่าสำคัญไหมสำคัญนะ เพราะว่าอาบน้ำอุ่นนะเออผมแม่งอาบน้ำอุ่น ต้มน้ำอาบทุกวันก็โอเคนะเออแล้วแต่คนชอบนะครับ ก็จะไม่มีไม่ไม่มีอะไรนะ ประมาณนี้มาเจออากาศหนาวๆประมาณสักสิบ สิบเอ็ดองศาอะไรเงี้ยนะกลางคืนเช้าๆก็ประมาณต่ำสิบอย่างเงี้ยโอ้โหอยู่กันไม่ต้องย้ายที่เลยเต็มที่กันไปเลยนะ ปักหลักนะเขาเรียกปักหลัก ก็อย่างว่าแหละครับ ช่วงนี้มันคน ค่อนข้างที่จะฮิตแคมปิ้งการที่จะไปไหนมาไหนมันต้องจองนะ มันต้องจอง เพราะอุทยานบางที่มันเต็มแล้วเราก็ถ้าเราไม่ได้จองมันก็ไม่เข้าไม่ได้นะ หรือบางที walk in มันก็มีความเสี่ยงค่อนข้างสูงว่าเราจะเข้าไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นก็ตรงไหนที่ผมชัวร์อย่างเงี้ยช่วงนี้ผมก็จะปักหลักเลยนะครับ feel ก็จะเป็นประมาณนี้นะ โอ้โคตรได้เลยครับผม